แมลงศัตรูสำคัญ 2 ชนิดที่ต้องระวังในช่วงที่ทุเรียนกำลังออกดอกนะครับ และก็รัดใบอ่อนทุเรียนออกมา นั่นคือตัวเพลี้ยไฟและเพลี้ยจักจั่นฝอย วันนี้นโมจะพาไปพบกับอาจารย์วิบูลย์จงรัตนเมธีกุลซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของแมลง ว่าอาจารย์จะมีคำแนะนำในการป้องกันกำจัดแมลงศัตรู 2 ชนิดนี้อย่างไร เดี๋ยวไปพบกับอาจารย์ได้เลยนะครับ และตอนนี้นโมก็มาอยู่กับอาจารย์วิบูลย์จงรัตนเมธีกุลแล้วครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ปัญหาในเรื่องของเพลี้ยไฟในดอกทุเรียน แล้วก็เพลี้ยจักจั่นฝอยในใบอ่อนของทุเรียนเนี่ยอาจารย์มีคำแนะนำในการป้องกันกำจัดอย่างไรครับ
จริงๆแล้วเพลี้ยไฟเนี่ยมันไม่ใช่มาตอนดอกมันมาตั้งแต่ใบอ่อนนะครับถ้าเขาเข้ามาในระยะที่ดอกเริ่มบานแล้วนะครับเพลี้ยไฟไปอาศัยอยู่ตรงนั้นดูดกินน้ำเลี้ยงมากๆเนี่ย ปัญหาก็คือว่าทำให้การผสมเกสรไม่สมบูรณ์พอเริ่มเป็นดอกนะครับอาจจะทำให้ก้านดอกร่วงก้านดอกไหม้ถ้าไปถึงระยะหางแย้ก็จะทำให้หางแย้ไหม้ได้ ถ้าเป็นผลอ่อนนะครับปลายหนามของลูกทุเรียนเนี่ย ก็จะไหม้ได้นะครับแล้วก็ถ้าปล่อยไว้จนผลโตขึ้นผลมันก็ไม่สมบูรณ์แล้วก็จะมีอาการที่ปลายหนามเนี่ยเป็นหนามติดกันหรือหนามที่เขาเรียกว่าทุเรียนหนามจีบนะครับซึ่งก็จะมีผลกระทบกับราคาของทุเรียนเพราะว่าผู้บริโภคหรือคนซื้อเนี่ยไม่ชอบซื้อทุเรียนที่เป็นลักษณะหนามจีบหนามติดแบบนี้แต่พอเริ่มเป็นแตกตาดอกขึ้นมานะครับตรงนี้มีการระบาดมากแล้วเราต้องการจะใช้สารเคมีก็ควรจะฉีดพ่นตั้งแต่ต้นๆนะครับก่อนที่ดอกจะบานเพราะว่าถ้าดอกบานแล้วเนี่ยการใช้สารเคมีก็จะมีผลกระทบกับในเรื่องของการผสมเกสรได้มันเป็นเรื่องที่เราต้องระวังเวลาที่เราใช้สารเคมีก็ต้องเลือก ประเภทของสารเคมีด้วยว่าสารเคมีที่เป็นสูตรที่มีน้ำมันเป็นส่วนผสมเนี่ยก็เป็นอันตรายมีโอกาสมีความเสี่ยงที่จะเป็นอันตรายต่อดอกทำให้เกิดปัญหากับดอกนะครับนั้นเราก็ควรจะเลือกสูตรอื่นแทนการใช้สารเคมีเนื่องจากเพลี้ยไฟเนี่ยมันมีความสามารถในการที่จะพัฒนาตัวเองให้เกิดการดื้อยาได้มากเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะมีบัญชีรายชื่อของสารเคมีที่ใช้กับเพลี้ยไฟได้หลายๆตัวเอาไว้ใช้สลับกันนะครับถ้าฉีดไปแล้วสักประมาณ2ครั้ง3ครั้งเนี่ยก็ควรจะต้องเปลี่ยนเป็นกลุ่มอื่นไม่ใช่ตัวอื่นนะครับกลุ่มอื่นเพราะว่า สารเคมีข้ามกลุ่มโอกาสที่จะพัฒนาความต้านทานก็จะช้าลงแล้วก็ไม่ควรฉีดพ่นกันนานเกินไปนะครับอันนี้ก็เป็นคำแนะนำคร่าวๆเกี่ยวกับเพลี้ยไฟนะครับสำหรับ ช่วงแตกใบอ่อนตัวที่สำคัญตัวหนึ่งก็คือเพลี้ยจักจั่นฝอยทุเรียนตัวนี้เนี่ย เขาก็จะมาตั้งแต่เริ่มแตกใบอ่อนเลยถ้าเกิดว่าเป็นระยะที่ใบอ่อนเนี่ยยังไม่กางออกนะครับแล้วก็โดนเพลี้ยจักจั่นฝอยเนี่ยเข้าทำลายมากๆใบพวกนี้ก็จะร่วงพอใบร่วงไปก็เหลือแต่ก้านก็จะคล้ายๆกับก้านธูป
อ๋อ อ่า
นะครับอันนั้นก็จะเป็นอาการที่เกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าใบเขากางแล้วนะครับเพลี้ยจักจั่นฝอยทุเรียนเนี่ยก็จะคล้ายๆกับเพลี้ยจักจั่นชนิดอื่นก็คือปากเขาเป็นแบบเจาะดูดพอแทงเข้าไปเนี่ยเขาไม่ได้ดูดอย่างเดียวเขายังปล่อยเข้าไปน้ำลายที่เป็นพิษกับพืชนะครับทำให้เกิดอาการไหม้
อืม
ในกรณีของใบอ่อนทุเรียนเนี่ยขอบใบก็จะไหม้แล้วก็ม้วนเข้านะครับลักษณะคล้ายๆกับถูกน้ำร้อนลวกนะครับอันนี้ก็จะเป็นอาการทั้งใบที่กางออกแล้วก็ใบที่ยังไม่กางใบที่ไม่กางก็ร่วงนะครับประชากรของเพลี้ยจักจั่นฝอยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเพิ่มมากขึ้นการเพิ่มเนี่ยเราก็สามารถที่จะสังเกตดูโดยการติดกับดักกาวเหนียวสีเหลืองนะครับตัวเพลี้ยจักจั่นฝอยเนี่ยก็จะตัวเต็มวัยก็จะบินมาติดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเห็นว่ามันมีปริมาณมากและมีความจำเป็นต้องใช้สารเคมีก็สามารถใช้สารเคมีหลายชนิดหลายกลุ่มตัวของสารไดโนติฟูแรนนะครับหรือว่าพิริมิฟอสเมทิลนะครับหรือว่าโอเมโทเอตรวมทั้งอิมาเมกตินก็สามารถที่จะนำมาใช้สลับกันได้นะครับแต่การใช้การฉีดพ่นอัตราอะไรก็ต้องเป็นไปตามคำแนะนำที่เขาแนะนำอยู่ข้างขวดนะครับ
และนี่ก็คือคำแนะนำของอาจารย์นะครับในการป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟและก็เพลี้ยจักจั่นฝอยในทุเรียนนะครับก็ไปตามดูกันนะครับว่าการป้องกันกำจัดเนี่ยควรที่จะสลับกลุ่มสารนะครับไม่ใช่ว่าสลับตัวยี่ห้อนะฮะต้องสลับเป็นกลุ่มเพื่อลดการ
ใช่ใช่
ดื้อยาของแมลง
ครับ
นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ไว้เป็นอย่างสูงครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราไปดูคำแนะนำจากนักวิชาการของบริษัทโซตัสนะครับในการป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟและเพลี้ยจักจั่นฝอยในทุเรียนเขาจะมีคำแนะนำอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันในสวนทุเรียนกันเลยนะครับและตอนนี้น้องโมมาอยู่กับนักวิชาการของทางบริษัทโซตัสนะครับสวัสดีครับน้องเอกครับ
สวัสดีครับ ผมนายกิติพันธ์บุญเกิดนะครับ เป็นนักวิชาการของบริษัทโซตัสนะครับ ประจำภาคตะวันออกจังหวัดจันทร์ระยองและตราดครับ
หลังจากที่น้องโมไปพบกับอาจารย์วิบูลย์มาแล้วเนี่ยก็ได้รับคำแนะนำมา
ครับ
อยากจะให้น้องเอ็กซ์ว่า มีคำแนะนำอย่างไรในการป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟและก็เพลี้ยจักจั่นฝอยในทุเรียนให้กับชาวสวนอย่างไรบ้างครับ
ครับสำหรับเพลี้ยไฟนะครับทางโซตัสเองเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับ แต่ว่าที่ใช้อยู่ในพื้นที่แล้วก็ใช้ได้ดีนะครับ เราจะแนะนำเป็นการสลับยาของ 3 ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกนะครับเป็นตัวแจ็คเก็ตนะครับสารอะบาแมกติน 1.8% นะครับ ตัวที่ 2 เป็นตัวมอร์เกนนะครับสารฟิโพนิล 5% และตัวที่3ครับเป็นตัวเอ็กซอลครับสารสไปนีโทแลม 12% ครับพี่
อ๋อ ก็คือใช้สลับกัน
ใช่ครับ
แล้วฉีดช่วงไหนของดอกแล้วก็ฉีดเข้าไปที่ดอกได้เลยเปล่าครับทั้ง3ผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ได้เลยครับสามารถฉีดเข้าไปที่ดอกได้เลยนะครับโดยช่วงแรกเนี่ยเราจะใช้ในระยะของดอกหอมนะครับหรือว่าดอกเริ่มบานประมาณ 5% แล้วก็ช่วงที่2นะครับจะเป็นช่วงของดอกโรยหรือว่าเป็นช่วงหางแย้นั่นเองนะครับ
ก็ฉีดสลับกัน
ใช่ครับ
โอเคแล้วเพลี้ยจักจั่นฝอยล่ะน้องเอกมีคำแนะนำอย่างไรให้กับชาวสวนบ้างครับ
ถ้าเป็นตัวจักจั่นฝอยนะครับแนะนำเป็นตัวเทนจูนะครับสารไดโนทีฟูเลน 20% นะครับแต่ว่าในพื้นที่เนี่ยเราจะแนะนำว่าให้พ่นกับกลุ่มฮอร์โมนอาหารเสริมได้เลยอย่างเช่นตัวโฟแมกแมกนีเซียม300แล้วก็ตัวนูแทคเอ็กตาพี นะครับเพื่อที่ว่าจะช่วยเร่งให้ใบแก่เร็วขึ้นใบกลางเร็วขึ้นนะครับป้องกันการแย่งอาหารของดอกนะครับ แล้วจะเป็นปัญหาดอกจะร่วงตามมานั่นเองครับ
อ๋อครับอันนี้ก็คือเทคนิคในการป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟแล้วก็เพลี้ยจักจั่นฝอยในทุเรียนซึ่งเป็นคำแนะนำในแบบฉบับของทางโซตัสนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงขอฝากกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามรายการน้ำโมลุยสวนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางรายการน้ำโมลุยสวนนะครับวันนี้ต้องขอบคุณน้องเอ็กซ์เป็นอย่างสูงนะครับ
ครับ
และต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ